อ่ะเจริญพร อันนี้เฮาก็สิมาเลาะ เบิ่ง อันนี้เฮาสิไปอยู่เทิงน้ำตกเนาะ เลยเบิ่งว่ามันมีหม้องปีนขึ้นหม้องใด โอ้ อันนี้เนาะ
มันไม่ควรนอน
เออ แต่มันก็ห่างจากน้ำตกหลายอาจารย์
โอ้มากทั้งในห้อง
<laughs> เอาทิศบ่มาบ่
ครับ
ฮะ เจนใหญ่มหาอุดรบ่
มาบ่
เจนใหญ่มหาอุดร โอ้ตรงนี้เขาตรงน้ำ บ่บ่มีประโยชน์หรอก
โอ้นะ เนี่ยมัน
หรือว่าหม้องนี้บ่เขาจะเอามาเอาน้ำ ที่เขาไปสันหั่นนะ
บอกนั่นบ่
หม้องเขาพักอยู่ลุ่มนี่
โอ้ยน้ำอยู่ที่น้ำอยู่บ่อยให้
บ่เขาจะเอาน้ำอยู่นี่เด้
บ่
อยู่นี่ใกล้ๆกว่าหั่นนะ
อ่ามันก็ ดูสีกันแหละความสะอาดเนาะ
เออ ตั้งตัวนี้มันไหลหน่อยเดียวซื่อๆ โอ้